หมอกลอยอยู่หน้าเต็นท์เลยค่ะทุกคน ฟินมากเลย มีคนมาล่องแพเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ 7:15ค่ะ ล่องเรือดูหมอกปางอุ๋งล่องแพ ว้าว